นี่มาแล้วมาแล้วเบิ่งเต้าผักแพรวของพี่น้องพุ่นนะเขาปลูกใส่กระถางผักแพรวนะพุ่น จะเบิ่งด้วยเนี่ยมันเป็นดงเลยพุ่นนะ ว้าพี่น้องพุ่นนะผักแพรวนะพุ่นนะ มันเป็นดงแท้ดงว่าเนี่ยพุ่นตะไคร่ ตะไคร่เขากระส่งทางนี่พุ่นก็งามอยู่ เขาปลูกสองทางแต่ว่าเราเอาผักอันนี้มาใส่ในนี่นะพุ่นดิตะไคร่เขาก็งามอยู่ เพราะว่าเราเพราะบ้านเขามันมีหิมะฮ้อนยามหนาวแล้วมันตาย ขิงเขาก็เลี้ยงไว้ข้างนอก บัดยามฮ้อนเขาก็นี่มันเด็ดโอ้หญ้านี่มันขึ้นได้จังเลยบัดนี้
ขิงมันปลูกง่าย
ไฟนี่เห็นดิเขาปาดกินไปแล้วแล้วมันขึ้นเขาต้องปาดให้มันขาดเป็นจำแล้วมันขึ้นมาใหม่ สบายดี เอฟ ซี ของ Savang Channel มาแล้วมาแล้วมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ เฮาสิมารีวิวสวนหลังบ้านเนาะทางหลังเฮานี่นะหลังจากเฮาไปพักร้อนมาสามอาทิตย์แล้วก็เฮาบ่ได้รีวิวมาประมาณเกือบเดือนครึ่งแล้วล่ะ เฮาสิรีวิวพืชผักที่ว่าเฮาปลูกอยู่หลังบ้านเนี่ยเฮาให้เบิ่งว่า เดี๋ยวนี้นะ มันน่ะใหญ่มันโตส่ำใดละว่าซั่นให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งเนาะว่านี่ จังซี่ รีวิวผักหลังบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจังได๋เอ้า เพราะว่าเฮาสิให้เบิ่งเบิดทุกอย่างอยู่ในสวนเฮามีหยังแด่มื้อนี้อย่าพลาดตามเบิ่งให้มันจบคลิปเด้อพี่น้องอ่ะตามมาเบิ่งเด้อเฮาสิเริ่มจากหยังเริ่มจากผักกระถินพี่น้องพุ่นน่ะป๊าดสูงแท้สูงว่าพุ่น จนยื้อมือบ่ถึงพุ่นน่ะพุ่นยอดบักใหญ่บักใหญ่เฮาตั้งบ่เด็ดมันเฮาอยากให้มันออกหมากพี่น้องพุ่นนี่พุ่น สูงขนาดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะมาเบิ่งเด้อต้นมันพี่เห็นบ่ ต้นบักใหญ่เขาใส่ถังเลยดิเขาปลูกใส่กระถางแนวนี้นี่พุ่นนี่ ถังใหญ่ต้นกระถินนะพุ่น สองต้นได้หกปีแล้วนี่นะมาจากฟลอริดา เมื่อเขาสิยืนสิเทียบยังบ่ได้นะพุ่นนะ พุ่นนะสูงแท้สูงว่า พุ่น งามแท้ๆพี่น้องกายหัวยื่นมือพุ่นนะตายตายตาย กระถินงามแท้งามว่าเขาไปสามอาทิตย์ให้เบิ่งยอดพุ่นนะเด้อ พุ่นนะจุดกายหัวเขาคือเบิ่งหัวนี่เพียงหัวคนนี่รักหัวนี่นี่ พุ่น ขึ้นฮอดพุ่นกระถินบัดนี้นะ ต่อมาเลยมันมายมต้นหมกยมพี่น้องนี่ ตายไปสามอาทิตย์มันงามแท้งามมาต้นหมกยมตัวนี้หาก็ได้ สี่ปีแล้วพี่น้องนี่ต้นมันเขาปลูกใส่กระถางเบิดนี่ บัดยามหนาว ยามหิมะลงแล้วเขาเอาเข้าในเฮือนพี่น้องนี่นี่ ตัวนี้ได้สี่ปี ต้นมะยมนี่มันทันบัณฑิตประดิษฐ์เอาให้เดี๋ยวพุ่นนะงามแท้งามว่าพุ่นนะ โอ้นพี่น้อง เราจากนั้นมาก็เป็นใบสะพูนี่นะป้าโทส่งทางบักไงพี่น้องพุ่นนะ ใบสะพูหรือว่าใบผักอีเลิศภาษาลาวเขาเนาะพุ่นนะ สองถังนะพี่น้องงามแท้งามว่านี่หนึ่งถังเขาปลูกใส่ถังไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวอยู่เมืองนอกกันเด้ เขาปลูกใส่กระถาง ถังที่สองแห่งคักพี่ป้าดโทษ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 ยี่แม่พี่ โอ้ยพี่น้องพูดนะ พูดนะเฮ็ดหยังกินนี่นะพี่น้องบอกได้ดูเนี่ยใบอีเลิศหรือว่าใบชะพูบ่ภาษาไทยเราอืมพุ่น นี่มันแตกแขนงออกมาสิพี่น้องพุ่นนะโน่นี่เขาปลูกใส่กระถางจังสิพุ่น เอ๊ะเป็นทางบอกไงพี่น้องพุ่นนะ อันนี้เบิ่งใบชะพูเขานี่พี่น้องบ่ธรรมดาเนี่ยพุ่น ต่อมาบัดนี้ มาให้เบิ่งต้นทูนแต่ว่ามันอยู่ในพี่น้องรู้จักทูนบ่นี่นะ มันอยู่ในพี่เขาเลยถ่ายบ่ได้นี่ดิ ตีมาให้เบิ่งเอามันดิ ต้นบักใหญ่อยู่ล่างนี่มันบ่เห็นหรอกนะพุ่นนะมันบ่เห็นหรอกต้นทูนมันบัง อันนี้มันเครือหมกฝักหรือหมกตูนภาษาลาวเขากำลังขึ้นข้างพี่น้องจักสิได้กินบ่ได้กินในเบิ่งเอาพุ่นพุ่นนี่ หักก็ขึ้นยอดเดียว <laughs> นี่มันหมกฝักพี่น้องนี่นะเครือหมกฝัก เขามีคาพี่น้องคาเขาเอามาแต่จังหวัดชัยภูมิปีนั้นนี่เขามาฝังดินนี่ดิ คานี่เขาเลี้ยงไว้ทางไหนบัดยามฮ้อนเขาเอามานอก คาน้อยนี่พี่น้องคาปลานี่ เอามาจากจังหวัดชัยภูมิเอาส่วงเอาให้นี่นะนี่พูด นี่มันคาเด้อพี่น้องเด้อคาน้อยบัดยามยามหนาวละ <laughs> เอาเส้นถังเอาเข้าในเฮือนนี่ดิ คาปลานะคาหัวน้อยๆนะพี่น้อง อ่ะบัดนี้มาเบิ่งผักนอก ผักนอกหรือว่าใบบัวบกพี่น้องพูดนะโอ้ยงามแท้งามว่าเลย ผักนอกเขาปลูกใส่ถังคือกันที่เอาห้อยไว้นี่ดิ ผักนอกใบบัวบก สองถังน้อยๆแต่ว่างามพี่น้อง นี่เป็นผักนอกใบบัวบกเขาเอิ้นนั่นเนี่ยนี่แหละผลิตภัณฑ์อยู่สวนเขาปลูกหมดทุกอย่างพี่น้องถ้าเบิ่งเอา ต่อมานี่มันหอม หอมใส่ลาบพี่น้องพูดนะ หอมอันนี้มันหอมมีอย่างบ่จักซื้อดอกบ่แม่นสะระแหน่เด้สะระแหน่อยู่บนนี้เขาสิเบิ่งสะระแหน่เนาะ อันนี้มันหอมเขาบ่ฮู้ชื่อมันนะเขาเจ้าเอิ้นหอมมีหยังฮู้ แต่ว่าบ่แม่นใบสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งสะระแหน่อยู่นี่ใบสะระแหน่บัดนี้นี่อยู่ข้างนี่นี่ อันนี้จะเป็นสะระแหน่อันนี้เออนี่นี่หอมสะระแหน่นะนี่พุ่นนี่ ในภาษาฝรั่งอังกฤษเขาเอิ้นมิ้นมิ้นนี่นะนี่นี่นี่อันนี้มันสะระแหน่แท้ๆนี่แนวใส่ลาบบ้านเฮานี่นะเนาะ อันนี้เนี่ยสะระแหน่นี่พี่น้องโอ้หอมสะระแหน่เด้อพี่น้องเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพุ่น อันนี้เป็นสะระแหน่บัดนี้เบิ่งสะระแหน่แล้วมาเบิ่ง ต้นหมักยมเฮามีสองอันพี่น้อง ต้นหมักยมเฮามีสอง อันนี้แม่นหมักยมเก่าเฮาได้สิฮอดยี่สิบปีแล้วเฮาตัดมันลงพี่น้องเฮาตัดให้มันสั่นมันเข้าในเฮือนแล้วมันอันนั้นนี่เฮาตัดลง นี่ต้นนี้ได้เกือบยี่สิบปียี่สิบปีแล้วเฮานุ่งสิ้นให้มันมันบ่เป็นหมาก <laughs> มันบ่เป็นหมากเลยพี่น้องหมักยมกระเทยบ่จักนี่พุ่น ออกมานอกแล้วเฮาตัดออกเบิดเลยเห็นบ่ให้เฮาตัดให้มันต่ำ มันต่ำมันก็เอาเข้าในเฮือนได้นี่ยามหนาวเฮาเข้าแล้วมันตายเบิดได้นี่ยามหิมะตก ใบขี้หูดต้นนี้คือกันนี่ต้นนี้ ตัวนี้กับพ่อมก็บักยมพิษยี่สิบกว่าปีแล้วบัดนี้ออกมานอกเขาตัดหลายพี่น้องมันเลยสิตายซ้ำมันนี่ เขาตัดมันออกหลายมันเลยโอ้ย ต้นมันก็เบิ่งต้นมันเด้ปลูกใส่ถังเบิดอะพุ่น ต้นบักใหญ่นี่เนี่ยแต่เขาใส่กระถางเบิดพี่น้องแต่ว่าเวลายามหนาวแล้วเอาเข้าในเฮือน แซมด้วยดอกดาวเรืองนี่ปลูกดอกไม้คือกันเด้อไอ้หนุ่มพี่บอยก็ได้เห็นบ่พุ่นนี่ นี่อันนี้ตัวนี้ปลูกใหม่ตัวนี้หักได้ห้าหกปีนี่ ใบขี้หูด หรือต้นมะกรูดภาษาไทยเขานอนนี่นี่อ่ะ อ้าวบัดนี้เขาสิไปเบิ่งต้น พริกพี่น้องง่ายไปเบิ่งบนหมักเพชรเขาว่าซะหมักพริกว่าสิเป็นจังไดงามส่ำใดล่ะ หมักพริกเขามีมองห้วย แปดสิบต้นนี่แหละอ้าวไปเบิ่งหมักพริกกันบัดนี้ บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งหมักพริกพี่น้องหมักพริกอยู่ทางหลังเฮานี่แหละนี่นี่นี่ข้างหลังนี่นี่ เฮาสิไปเบิ่งหมักพริกว่าหมักพริกเฮานี่มีประมาณแปดสิบต้นว่าซั่นมันสิ งามส่ำใดหมักพริกเพราะเขาบ่อยู่เด้เฮาไปไปมาสามอาทิตย์กลับมานี่ห้วย จักงามไปหยังมาติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนี่หมักพริกเฮาเริ่มจากแถวนี้พี่น้องให้เป็นแถวไปพุ่นนะพี่น้องพุ่น นี่ เฮาให้เบิ่งต้นหมักพริกเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อพี่หมักพริกเฮานี่พุ่น เฮาปลูกเป็นแถวตัวนี้แถวละสิบ สิบห้าต้นนี่นะพุ่นสามแถวนี่สี่สิบห้าแล้วฟากนี่พุ่นดิ นี่มันพริกเขาเบิดนี่นะพุ่น แต่บ่งามปานใดพี่น้องยังบ่แดงมันบ่ฮ้อนบ่เนาะนี่นะ หมักเพชรเด้อพี่น้องหรือว่าหมักพริกนั่นแหละภาษาบ้านเฮานะ ตัวนี้มีสามแถวแถวละสิบห้าต้นเป็นสี่สิบห้าต้นพี่น้องนี่แถวนี้ เดี๋ยวพุ่นเฮาให้เบิ่งยาวเหยียดไปพุ่นไปพุ่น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 บ่พุ่น สุดทางยางเขาว่าพุ่นนะพุ่นนี่ส่วนหมักพริกเขาได้เลยพุ่น มีสามแถวแถวละสิบห้าต้นอยู่ฟากนี้มีสี่สิบห้าต้น บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งอีกฟากหนึ่งพี่น้อง นี่ อยู่ขั้นใดเฮาอีกครับเอาเฮียงไว้ขั้นใดขึ้นอีก เก้าต้นเนาะเอาไปเบิ่งอยู่ขั้นใดเฮาบัดนี้มักพริก นี่มักเพชรดำเลยพี่น้องนี่มักพริกจังซี่ พริกดำบ่เอิ้นพริกยังบ่รู้ชื่อดอกอ่ะไปเบิ่งเฮาเอาไว้ขั้นใดทางขึ้นหลังบ้านเฮานี่นะนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่มักพริกดำหนึ่งต้นนี่พริกดำเบิดฟังนี่พี่น้องนี่ มักพริกดำพุ่นพุ่น มันอยู่ขั้นใดนี่นะ ข้างละห้าข้างนี้ห้าข้างนี้สี่เป็นเก้าต้นอยู่ข้างขั้นใดพี่น้องดิ อันนี้ขั้นใดขึ้นหลังบ้านเขาเนี่ยนี่ ฝากนี้พริกขาวแบบนี้นี่ ตัวนี้มันพริกขาวบุหูจักซื้อมันจักซื้ออย่างพวกพริกอันนี้ มีแต่ว่าบักเพชรลูกเดียวภาษาลาวนะบักพริกบักเพชรนี่ ตัวนี้มันอยู่ขั้นใดพี่น้องขั้นใดเขาขึ้นหลังบ้านเขาต้องเอาใส่ซื่อดิเป็นแนวนี้ให้เบิ่งทางยาว <laughs> เพราะว่าหลังบ้านเขาบ่เคยได้ออกมาดอกเขาเอาบักเพชรมาวางเสร็จแล้วเขาก็มานั่งอยู่ทางกลางนี่นี่เขานั่งอยู่นี่นี่สิ อ่ามาเบิ่งอีกฟากหนึ่งของบักพริกบัดนี้มันอยู่อีกข้างมือนึงมันอยู่ข้างเบื้องนี้มันข้างทางน้ำเขียวนี่เดี๋ยวพี่น้องนี่ปึ๊บนี่ อยู่นี่ก็สี่สิบต้นพี่น้อง ห้าสิบต้นหนึ่งสองสามสี่สี่แถวแถวละสิบสองเกือบห้าสิบพี่น้องนี่นี่นี่ ไล่หมกพริกเขาละเกือบร้อยต้นพุ่นเลยพี่น้องเลยพุ่น นี่เริ่มแดงแล้วฝากนี่เมื่อวานนี้เก็บไปแล้วได้ลงคลิปหน่อยนึงวานนี้ นี่ตัวนี้ <coughs> นี่อันนี้นะฝากนี่นะเฉพาะแต่หมกพริกเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่จักหน่อยเขาสิไปถ่ายมะเขือเปราะให้เบิ่งตัวนี้มะพริก นี่ดิ พวกสีแดงก็แดงแล้วพี่น้องนี่มะพริกปนกันหมดแล้วนี่พุ่น อยู่แถวนี้นะมีห้าสิบต้นฝากนี่นะพุ่น เอายางไว้หน่อยนึงก็ได้บ่เป็นหยังนี่ เขาจะแค่เบิ่งซื่อๆว่าสวนเฮาเฮาหนีไปประมาณสามอาทิตย์กลับมาผลผลิตเฮาง่ายขนาดพี่น้องพุ่นงาม อันนี้มันเฉพาะหมักพริกพี่น้องนี่นะบัดนี้พุ่น ให้เบิ่งหมักพริกหมักเพชรเท่านี้แหละพุ่นนะสองฟากเลยเขาปลูกเลยพุ่น ตัวนี้ยาวไปถึงถังเขียวพุ่นเลยนี่ตัวนี้มีห้าสิบต้น นะบัดนี้เขาสิไปทายมะเขือเปราะให้เบิ่งบัดนี้นะไปเบิ่งมะเขือเปราะนะครับบัดนี้เขาสิไปทายมะเขือเปราะให้เบิ่งพี่น้องมะเขือเปราะกันนี่นี่มะเขือเปราะเนี่ย <laughs> มะเขือเปราะนี่มีประมาณเบิ่งกันเด้อหนึ่งสองสามสามสามเก้ามี ยี่สิบต้นนี่แหละพี่น้องบ่หลายปีนี่นะเอามาตามเบิ่งเขาสิทายใกล้ๆให้เบิ่งหน่อยนึงมะเขือเปราะข้างล่างนี่มะเขือเปราะเขาเนี่ยพวกนี้มีจากต้นสองสี่หกแปดเก้าต้นอยู่นี่พี่น้องเขาเด็ดเมื่อวานนี้เขาเก็บมากหมดละนี่ นี่กำลังออกมากน้อยๆนี่มะเขือเปราะเด้อพี่น้องเด้นี่ มะเขือเปราะมะเขือขาวปนกันเบิดนี่นี่อยู่นี่แหละนี่นี่นี่ อยู่นี่มีเก้าต้นอยู่ทางล่างนี่นะครับปลูกไว้ทางล่างนี่อยู่นี่นี่ นี่มันมะเขือเปราะมีเก้าต้นอยู่นี่มากกะเป็นแนวนี้ ปนกันเบิดทุก จักเปาะบ่เปาะนี่ พุ่น บัดนี้เราสิไปเบิ่งตัวอยู่เทิงเขาเอาขึ้นห้างไว้หั่น หนึ่งสามสี่สิบสอง สี่ห้ายี่สิบอยู่เทิงนี่ยี่สิบต้นมาเบิ่งบัดนี้นี่ดิเขาเอาขึ้นห้างพี่น้องนี่นี่พุ่น นี่ มะเขือเปราะครับเมื่อวานนี้เก็บแล้วพุ่นนะอันนี้ขาวเห็นบ่พี่น้อง เมื่อวานเขาเก็บละมื้อนี้มันก็เลยบ่อยากหลายนี่พุ่นแต่ว่าก็หลายอยู่ได้พุ่นเนี่ยมื้ออื่นสิได้เก็บอยู่ได้นี่พุ่น ที่ แต่ว่าบ่ดกคือปีกายนี่พี่น้องนี่ ปีกายนี่หลายมีทั้งขาวทั้งเขียวพี่น้องนี่เด้อพุ่น เอาให้เบิ่งอ้อมๆเลยล่ะเพราะว่าอยู่นี่มันมียี่สิบต้นนี่ครับปลูกไว้เทิงถังพี่นะ มันก็บ่อยากงามนะมันเป็นหุ่นนี่เป็นดำๆเดิมๆพี่น้องนี่นี่ นี่เป็นหมากสิล่ะเขาเอิ้นมะเขือเปราะนะแซ่บๆพี่น้องนี่นะ ครับ เจียวหน่อไม้ส้มมีอย่างนี้โอ้ยเบิดเท่านั้นนี่ครับอ้อมอ้อมเบิดถังเลยพุ่น ต้องได้ฮื้อเบิ่งอย่างที่พี่น้องอันนี้ตัวนี้มันมะเขือขาว เขือเปราะนี่เนี่ยยี่สิบต้น อันนี้จะเป็นพญาติอย่างพวกพี่น้องพุ่นนะมันเป็นหมากน้อยๆแล้วมันอยากสีดำๆถ้าบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังดอกตามธรรมชาติเลยดินะดิ พุ่นมะเขือเปราะเดี๋ยวกำลังออกพี่น้องบ่ได้เด้อพุ่น นี่โอ้พุ่น กำลังออกก่อนนะอยู่เทิงเทิงห้านห้านนี่แหละเขาเฮ็ดยี่สิบต้น นี่ดิตัวนี้ขาวบ่เขาได้ฮื้อเบิ่งอย่างเสียวพี่น้องเขาดิ ตัวนี้ก็กำลังออกมาเนี่ย นี่อยู่นี่ประมาณนี้นี่หุ่นทางไก่เขานี่ยี่สิบต้นเขาเอาไว้ถึงนี่ นี่มาเนี่ยหุ่นมากกันเลยห้าวบริเด็ดใบมันออกมาเห็นพุ่นนี่ นี่มะเขือเปราะครับผมนี่พุ่น แต่ว่ามันเด็ดออกจากเบื้องนี่นี่พุ่นนี่ มันยังกำลังอีกทิศหนึ่งพี่น้องมันมันบ่งามป่ะในปีนี้นะ เป็นเขาบ่อยู่บ่เนาะปีกายนี่เขากับบ่อยู่มันก็ยังงามเลยเนาะนี่ อันนี้ให้เบิ่งภาพรวมๆของมะเขือเปราะพี่น้องแต่ว่าต้นน้อยๆนี่ก็หลายๆเดี๋ยวพุ่น พุ่น มันเปราะบ่ฮู้ละแนวนี้ <laughs> มีหน่วยหนึ่งเขาเอาไว้แนวนี่ดิเห็นบ่สีเหลืองๆนี่นะเอาไว้แนวอันนี้ นี่ให้เบิ่งภาพทางรวมบัดนี้อยู่นี่ เพราะว่าเขาเฮ็ดหิ้งไว้โดยเฉพาะเลยพี่น้องฮะนี่ เขาเฮ็ดเป็นขึ้นห้านไว้ให้เราเลยนะฮะดิเป็นห้านเลย มะเขือเขาเฮ็ดเป็นห้านคือห้านหมอลำเรื่องนี่ <laughs> นั่นดิหน่วยนี้ก็เสียไว้เฮ็ดแนวที่บนนี้บักใหญ่อยู่นี่พุ่น นี่เขาเฮ็ดเป็นห้านเป็นหิ้งไว้ให้เลยนะพุ่นฮะดิ เบิ่งทางไหนก็ได้นี่เบิ่งทางนี้ก็คือกันเป็นห้านคือกันเด้พุ่น ดิ อันนี้เป็นห้านมะเขือเปราะโดยเฉพาะเลยนี่พี่น้องพุ่น อันนี้เป็นร้านเป็นขึ้นเป็น stage เป็นเวทีให้มันเลยพี่น้องนี่ ของมะเขือเปราะนะบัดนี้ อ้าวบัดนี้เฮาสิไปเบิ่งผักแพรวพี่น้องป้าถูกงามแท้งามมาผักแพรวเนาะอ่ะตามมาเบิ่งเลยนี่มาเบิ่งผักแพรวพี่น้องผักแพรวอยู่ข้างหลังคนนี้นะนี่เห็นบ่นี่นะ ป้าถูกงามแท้งามว่ะ <laughs> สองเต้าบักใหญ่จนล้นลงมาพุ่นนะพี่น้องงามอีหลีอ้าวมาเบิ่งผักแพรวเฮาบัดนี้มาแล้วเบิ่งเต้าผักแพรวเฮาพี่น้องพุ่นนะเขาปลูกใส่กระถางผักแพรวนะพุ่น จะเบิ่งด้วยเนี่ยมันเป็นดงเลยพุ่นนะ ป้าพี่น้องพุ่นนะผักแพรวนะพุ่นนะ มันเป็นดงแท้ดงว่าเนี่ยพุ่น ดงผักแพรวพุ่นนะ ยาวเลยพี่น้องพุ่น เราจักสิกินกับอีหยังพุ่น มันเด็ดไปทีนึงแล้วมันขึ้นมาอีกที่บนนี่พุ่นนี่แหละผักแพรวพี่น้องป้าดโถ สะอ่อนบ่พี่น้องไอ้พุ่นผักแพรวของไอ้ Savang Channel หรือว่าไอ้หนุ่มเพลย์บอยนะพุ่น พุ่นป้าดพี่น้องผักแพรวนี่นะผักแพรว ตอนนี้ผักแพรวแล้วเขามาเบิ่งตะไคร้ตะไคร้ก็ปลูกอยู่ใกล้กันแต่ว่าเราเอาผักชีลาวเอาผักหอม ป้อมผักเนี่ยมาใส่แล้วมันเลยบ่อยากงามปานใดพี่น้อง มาเบิ่งเขาได้พีเบิ่งในหัวตะไคร้เขาปลูกกับสองถังคือกันเด้อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้เขากับสองถังพุ่นก็งามอยู่ เขาปลูกสองถังแต่ว่าเราเอาผักอันนี้มาใส่นะนี่นะพูดดิตะไคร้เขาก็งามอยู่ เพราะว่าเราเอาผักอันน่ะ ผักชีลาวผักชี หอมป้อมอืมผักชีธรรมดานะมาป่นมันเลยบ่งามแต่มันก็โอเคอยู่พุ่นดิมันเขาสิโลกออกเบิดดอก หัวมันก็พอได้กินอยู่ได้ในหัวตะไคร้อันนี้พุ่นเห็นบ่หัวใหญ่อยู่พี่น้องเนาะอืม ตอนนี้มาเบิ่งขิงโอ้ขิงเขามีต้นหนึ่งเขาเด็ดไปใส่เจียวในไม่ส้มเมื่อวานนี่พี่น้องงามที่งามวานนี่ดิ ขิงเขาปลูกใส่กระถางได้ดิ ส่วนใหญ่เขาปลูกใส่ถังก็อยู่เมืองนอกเลยนี่นี่พุ่น พอบ้านถ้ามันมีหิมะฮ้อนยามหนาวแล้วมันตาย ขิงเขาก็เลี้ยงไว้ข้างนอก บัดยามฮ้อนเขาก็ผู้ขิงมันปลูกง่ายหรอกเขาไปซื้อมาแล้วก็ปลูกติดรถนี่ พอได้กินพี่น้องในต้นขิงนี่นะขิง นี่ขิงเขานะพุ่น พอได้กินต้นขิงนะนี่ออกหนอซับลาบอยู่นี่ ต่อมาแล้วมันผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งเขาก็ปลูกถังหนึ่งนี่ที่ถังเขียวเขานี่แหละเนี่ยพุ่น ทางนี้มันเด็ดโอ้หญ้านี่มันขึ้นได้จังเลยแบบนี้ ไฟนี่เห็นดิเขาปาดกินไปแล้วแล้วมันขึ้นเขาต้องปาดให้มันขาดจำๆแล้วมันขึ้นมาใหม่พี่น้องนี่ ตัวนี้เขาปาด นี่ขึ้นหางก็ขึ้นนี่ดิตัวนี้นี่นี่ เขาปาดแล้วมันหางก็ขึ้นนี่ผักบุ้งเลยพี่น้องพุ่น ส้มตำบ่ตำมาคุ้งนี่โอ้ยมาโลดดีนะ <laughs> พุ่น ผักบุ้งพุ่น ผักบุ้งแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งโหระพาบัดนี้พี่น้องนี่มันผักบุ้งเนาะเขาปลูกโหระพาไว้อีกนี่ นี่โหระพาเขาปลูกอยู่ทั่วเลย เป็นหกเจ็ดเต้านี่นี่ โหระพานี่นะนี่ แต่ว่ามันเหลืองแล้วนะมันถือกันเย็นบ่ได้ละโหระพานี่นะ อยู่อีกฟากหนึ่งพุ่นสามสี่กกที่ไปเบิ่งอยู่ในเฮาทายกันเด้อพี่ละเจดิพี่พี่ เนี่ยมันก็นี่ดิ มันเปลี่ยนบ่งามพวกนี้นะเมื่อนั้นมาบอกบ่งามบัดนี้มันสิตายแล้วที่บ่นี่นะพูดนะอันนี้ มันเปลี่ยนคือบ่งามว่าโหระพาฮะ เมื่อเฮามามันเขียวลุ่มๆอยู่เด้นี่ดิ มันบ่อยากงามปานใดละโหระพาบัดนี้ นี่นี่โหระพาบัดนี้พี่น้องบัดนี้ บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งกันนะ มักทั่วนะพี่น้องอ่ะมักทั่วสองข้างมักทั่วก็บ่งามปานใด นี่เด้อันนี้ข้างนี้บ่จะขึ้นปานใดครับมีมากอยู่นี่เด้ ถั่วฝักยาวนี่เด้ เมื่อวานนี้ก็เก็บไปหลายแล้วได้นี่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  แต่ว่าข้างนี้บ่งามปานใดพี่น้อง พอเก็บแล้วได้นี่นี่ก็เลยพุ่น มันบ่อยากงามมันเป็นอหย่างหัวบักทั่วปีนี้นะ นี่เด้พอได้เก็บอยู่ไปเบิ่งอีกฟากหนึ่งพี่น้อง ฟากนี้บ่งามปานใดมันมีอีกฟากหนึ่งอยู่นี่แต่อีต้นบ่มากปานใดคนเด้พุ่น มันก็มากยาวอยู่เด้ <laughs> เมื่อวานนี้เขาเก็บไปบักหลายๆวานนี้นะเด้ เอาไปเบิ่งบักทั่วฝักยาวอีกหนึ่งบัดนี้มาเบิ่งทั่วฝักยาวพี่น้องบักทั่วฝักยาวหรือว่าบักทั่วบ้านเฮานี่ทั้งข้างหลังนี่เฮาซิ่งเนี่ย มันบ่งามบัดนี้ปีนี้จักเป็นอีหยังฮู้เฮาบ่เข้าใจเอามาเบิ่งเฮาสิถ่ายเริ่มถ่ายให้เบิ่งเนาะว่า บ่งามปีกายมันเป็นบักหลายๆโอเคอะมาเบิ่งบักถั่วนี่มันบักถั่วดำพี่น้องเห็นดิเห็นบ่ กำลังออกมาเลยโอ้ตัวหมดมาจอดได้จังได๋บัดนี้ฮะ ตายหมดกินบักทั่วพี่น้องดิ เออเอาออกซะตัวนี้เอาไว้เฮ็ดแนวหน่วยหนึง <laughs> นี่หน่วยหนึงนี่ บักทั่วเขาบ่อยากงามบัดนี้พี่น้องปีนี้นะมาลดปอดแป๊บจังได๋ฮู้นี่ให้เบิ่งข้าง สิแหละ พอได้เก็บกินเมื่อวานนี้เขาเก็บไปก็ได้มงโลนึงนี่แหละวานนี้นะเด้ แต่ว่ากำลังขึ้นมาก็มีใหม่ๆกำลังออกมานี่ดิคือจังซี่ นี่กำลังออกมาขึ้นมาใหม่ๆนี่มากน้อยหลายเด้พี่น้องนี่ แต่มันไม่อย่างบ่งามคือปีกายนี่ นี่ดิให้พอได้กินอยู่มากคนก็ได้ดิ พอย้อนให้เห็นอยู่นี่ดิคุณนี่ ก็พอได้เก็บกินพี่น้องบ่ได้ขายดอกพอได้กินนี่คุณแต่ว่ามากน้อยมันเยอะเลยพี่น้องคุณนะ โอ้ยพี่ลึกเลยคุณนะบอกทั่วคุณนะ <laughs> มากน้อยหลายหลายพี่น้องอือ คุณนะนี่อยู่ในนี่คุณ จักหน่อยเขาก็สิมาหลอกเก็บก่อนคันมันเก้ก่อนนี่นะนี่มากน้อยมันหลายได้พุ่นนะ แต่มันมันบ่อยากงามปีกายนี่มันงามพี่น้องนี่เขากำลังหดน้ำอยู่กับมีพุ่นเขาเปิดเส้นสละหดน้ำออกนั่นนี่ นี่โอ้คือตัวนี้สิเก็บได้แล้วนี่นะใหญ่แล้วนี่นี่พุ่นนี่นี่ นี่ พุ่นมากน้อยมันหลายได้พี่น้องพุ่นนะ นี่พุ่นแถวนี้นี่เขาหดน้ำหดจังซี่แหละเขาเปิดแถว เขาเปิดไว้แล้วก็ปล่อยมันหดเองมันนี่ ใหญ่น้ำคนบัดนี้หดดุลแล้วนี่นี่ใหญ่มาพี่บัดนี้ ใหญ่มาทางนี้ เขาหดดุลแล้วดิ บนนั่นน่ะนี่นี่ โอ้ตายตายตายห่วยมันหดเจ้าของบัดนี้ นี่เขาเฮ็ดจังซี่เอาหั่นบ่นี่ เขาบ่จำเป็นสิยืนหดดอกเขาปล่อยมันหดไปเองโลด อันนี้ถั่วฝักยาวเฮานี่นะ นี่ โอ้บ่มันบ่งามปานใดพี่น้องแต่ว่ามากน้อยมันหลายเด้นี่อันนี้ก็โอเคอยู่เด้นี่พุ่นยาวอยู่นี่ นี่ มากน้อยหลายหลาย นี่ โอ้ตายตายหักซับนี่ นี่เราต้องซาวมันออกมานอกให้มันย่อนลงพี่น้องนี่นี่ที่เด้ นี่ อีกห้วยสามสี่มื้อมันใหญ่ไวคือจังนี้บักทั่วนะนี่คือ อยู่ในโอ้มากน้อยมันหลายสิได้กินอยู่ดอกพุ่นนะจะเบิ่งไม่มากน้อยนะพุ่นนะ นะ กำลังออกมากน้อยหลายพี่น้องคันสิเว้าแล้วนี่ นี่เป็นถั่วฝักยาวเด้อพี่น้องเด้อนี่พุ่นเด้ ก็ยาวสุมฝักอยู่นี่เนี่ยนี่เขาต้องเอาตีมันออกใช่มันใช่มันงอนี่ นี่อันนี้ถั่วฝักยาวก็สิประมาณนี้ถั่วฝักยาวนะบัดนี้เฮาสิไปดู ไปเบิ่งหมักสาลอยพี่น้องกับหมักข้าวโพดหวานมีสองแบบเด้ โอเคอันนี้อยู่ทางหลังเขานี่แม่นหมักข้าวโพดหวานพี่น้องบ่แม่นหมักสะลอยเด้อันนี้ เป็นข้าวโพดหวานแต่ว่ามันมันสีขาวเขาเอาแนวมานำพอเติงอยู่เมืองกาติโนเนาะ หรือว่าเมืองโอนเก่านั่นเราเอามาจากเมืองไทย พอดีแล้วเอาแนวเขาเขามาปลูกบักได้หลายเต็มอ้อมบ้านเขาสิไทยเบิ่งนี่หมักข้าวโพดหวานตัวนี้บ่แม่นหมักสะลอยหมักสะลอยก็มีจังได๋เขาสิไทยเบิ่งหมักสะลอยอยู่ทางหลังโอเคเอามาเบิ่งข้าวโพดหวานเริ่มจากนี้มันข้าวโพดหวานพี่น้องนี่พุ่น เขาปลูกบักหลายๆข้าวโพดหวานนี่ดิเฮวเลยได้อีกทิศหน้าเขาเก็บได้แล้วนี่นะ เอฟ ซี เตรียมเลยเด้อ ทิศหน้าเตรียมไว้รถพยักได้จากหลูจากหลูเดี๋ยวนี้ดิ หมอยเริ่มยุบละดีบุดีบ่ฮอดทิศซ้ำนี่นะนี่ แปลว่าหมอยมันยุบแล้วมันก็สิเก็บได้แล้วพี่น้องนี่พุ่นดิ นี่อันนี้มันข้าวโพดหวานอันนี้นะ พุ่นเนี่ยยาวไปฮอดพุ่นทางเข้าพุ่นเอานี่พี่ นี่ก็แม่นข้าวโพดหวานเบิดนี่นะพี่น้องนี่พี่ เขาปลูกอ้อมหัวเลยนะนี่พุ่น ยาวมาแม่นต้นข้าวโพดหวานเดี๋ยวบ่ได้นี่แต่หมอยกำลังยุบพี่น้องนี่เด้ อ้อมเฮือนเลยได้จนฮอดประตูเข้าพุ่นแล้วนี่นี่ ข้าวโพดหวานนะครับผมนี่พุ่น พูดเห็นบ่บ่แม่นมักสลอยพี่น้องข้าวโพดหวานตัวนี้นะ พุ่นมันมีสองฟากได้นี่พุ่น นี่บัดนี้ยังอีกฟากหนึงบัดนี้ฟากนั้นเฮาสิไปถ่ายให้เบิ่งข้าวโพดหวานเนาะอยู่ข้างเฮือนมาฟากเบิ่งนี้พี่ มาพี่บัดนี้เจนี่ พี่ตัวนี้แห้งงามพี่น้องพุ่นนะ มันเป็นดงแล้วอยู่นี่นะพุ่น นี่ข้าวโพดหวานเบิดนี่นะแต่ว่าไปฮอดพุ่นนะ โอ้นจำหัวพุ่นอยู่ข้างหำถั่วเฮาถ่ายบ่ได้อันนี้นะเห็นบ่ นี่ข้าวโพดหวานเบิดอันนี้นะพุ่นนะ กำลังงามขนาดนี้พี่น้องพุ่นนะเบิ่งหมากเบิ่งมานมันเด้อพุ่น มันฉี่กำซ้ำตัวนี้พุ่นนะ เรียกว่าเต็มหัวเข้าไปจนสุดพุ่นนะ โอ้จนสุดข้ามหมักทั่วจนถึงเฮือนหลังขาวๆพุ่นแหละพี่น้องข้าวโพดหวานตัวนี้นะ หลายเท่าไหร่ว่า เฮาสิไปเบิ่งฟากนั้นนะถ่ายฟากนั้นมาให้เบิ่งเนาะถ่ายฟากนี้ไปหาพุ่นเห็นบ่จำเฮือนนะพุ่นนะขาวๆพุ่นนะเห็นบ่นั่นนะ มักข้าวโพดหวานเฮาเบิดเป็นแถวนี่ไปพุ่นเลยพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ทันเกเทื่อนี่เห็นเด้ เฮาปลูกเป็นแถวไปผสมดอกไม้ไปฮอดพุ่นพุ่นเฮือนหลังขาวๆพุ่นพุ่น แล้วก็อยู่ข้างกับบ้านน้องเฮือนน้อยเฮานี่ก็มีนี่พุ่นเกนี่พุ่นเด้ มีเบิดจนจำหัวพุ่นละนี่ก็ได้พุ่นนี่ข้าวโพดขาวพี่น้องนี่นะ บ่แม่นมักสะลอยเด้อพี่น้องนี่ข้าวโพดข้าวโพดขาว มักสะลอยอยู่วันนึงบัดนี้นี่ข้าวโพดขาวเต็มไปหมดพุ่นละพี่น้อง อ้าวบัดนี้เฮาสิไปถ่ายมักสะลอยให้เบิ่งบัดนี้เฮาสิมาถอยถ่ายอุถ่ายถอยสันถ่ายมักสะลอยให้เบิ่งนี่ข้างหลังเฮานี่ แม่นปลามักสะลอยเบิดอันนี้มันน้อยๆอันนี้คือเอิ้นมักสะลอยเนาะพี่น้องเนาะเป็นมันน้อยๆบ่ใหญ่คืออันมันอันนั้นไดนี่ นี่เนี่ย อ้าวมาเบิ่งว่าสิเป็นจังได๋มักสะลอยเฮาสิเก็บได้จักอีกจักทิศเนาะเฮาเคยว่าว่าอีกประมาณสองทิศว่าซั่นลองมาเบิ่งดูว่ามันเป็นจังได๋นี่ปลามักสะลอยเฮายังดุนอยู่พี่น้องนี่ หมอยหากะสิยุบนี่อือนี่ มันมีนี่ประมาณร้อยต้นพี่น้องนี่ มักสะลอยเฮาเนี่ยพุ่นนะแต่ว่าเฮาถ่ายใกล้บ่ได้ถึงนี่เฮาถ่ายทางสูงให้เบิ่งนี่ มันติดหัวทั้งเสาไฟฟ้านี่มันมักสะลอยเบิดพี่น้องนี่นี่ให้เบิ่งเด้อนี่เดี๋ยวเฮายกแคมราขึ้นสูงให้เบิ่งนี่ นี่อยู่นี่แหละฮอดข้างเฮือน้อยเฮามานี่เฮาใส่อยู่นี่ร้อยต้นพี่น้อง จักมันสิได้จักมาเฮาใส่ร้อยเนี่ยได้คุมละสามต้นเฮาใส่น่ะ นี่ อีก เบิ่งกันเด้ออีกประมาณทิศสองทิศก็สิได้แล้วนี่นะหมากเกแล้วก็มีได้พี่น้องนี่แต่ว่ามันบ่เกพร้อมกันมันเป็นหยังวะนี่ดิ เฮาให้เบิ่งนี่ดิ นี่ นี่อันนี้หมอยกำลังซ้ำนิดนึงหมักสลอยเป็นเป็นมานน้อยๆพี่น้องหมักสลอยน่ะมันเป็นบ่มานใหญ่ดอก หมักสลอยหมักสลอยมีหยังมาเกี่ยวนี่บัดนี้ต้นอีหยังมาขึ้นนี่บัดนี้ ต้นอะไรมาขึ้นนี่นี่ มันเฮาเบิ่งบ่ได้พี่น้องมันน่ะพุ่นน่ะชี้ไปซิพุ่นนี่ มันยุบห่วยมันอีกทิศสองทิศก็สิได้ได้นี่พี่น้องโอ้มันยุบแล้วตัวนี่นะมันยุบแล้วก็มี โอ้มันสิได้แล้วตัวนี้นะเออเออ ลองเบิ่งพี่น้องนี่ นี่มันยุบแล้วก็มีแล้วพี่น้องหั่นนี่โอเค นี่ เอา จะมาเบิ่งกันนี่มักสะลอยว่าสิได้จากมานจากหมื่นมื้อเดี๋ยวเฮาสิตัดเฮาสิโฆษณาโอเค ประมาณนี้พี่น้องเด้ออันนี้ส่วนมักสะลอยเนี่ยพุ่นนะเบิ่งเอาพุ่น นี่มักสะลอยพี่น้องนี่นะ นี่แหละหมักสะลอยนะอืมอ้าววันนี้เขาสิไปถ่ายอย่างตัวเบิ่งอันนี้มันโอ้อันนี้หมักซูอยู่ข้างหมักสะลอยนี่ดิขึ้นข้างกันเลยพี่น้องนี่หมักฟักแมวบอกเออนะหมักซูบอกอย่างนี้นะเบิ่งเด้อข้างทางเทิงนี่นะดิมีสามสี่เครือขึ้นอยู่นี่พี่นี่หมักซูหมากน้อยๆเขียวๆนะเขาเอิ้นหมักซูแล้วกำลังออกดอกพี่น้องพุ่นโอ้ดอกหลายแท้หลายว่าคันมันเป็นมากนี่กินน้ำบ่ไหวเดี๋ยวนี้พุ่นเอาปลูกปนกันเบิดสวนเท่านี้นะนี่แล้วก็เทมาสุดท้ายมีอย่างอันนี้หอมอันนั้นแหละหอมมูจักซื่อนะพี่น้องนี่พุ่นนะมันอยู่ทั่วหอมบูจักซื่ออันนี้นะคุณเขาเจ้ามากินกับขนมจีนมาท่านหอมไม่รู้ชื่อนี่นะพุ่นนะพี่ลึกตายพี่น้องงามแท้งามมาพุ่นนะอ้าวแบบนี้นะมาเบิ่งต่อไปเขาที่ท่านี่เขาถ่ายบรรยากาศรวมเบิดได้สวนให้เบิ่งพี่น้องนี่เห็นบ่ฟากเบื้องนั้นเนี่ยแม่นข้างหมักทั่วพูนไปพูนจำเฮือนอยู่ทางกลางนี่ก็แม่นหมักเออทางล่างลงมาเป็นพริกเนาะข้างล่างอันนี้พริกวันนี้อยู่ทางกลางครับวันนี้มะเขือเปราะเนาะเป็นซุ่มอยู่เนี่ยเนาะข้างซ้ายมือมันนี่ก็พริกอีกข้างเทิงให้หมักข้าวโพดหวานต่อมาเป็นหมักทั่วข้างนี้ก็ข้าวโพดหวานนี่นี่เห็นบ่พี่น้องวันนี้เขาสิไปเบิ่งภาพมุมสูงทางหลังบ้านเขามาให้เบิ่งเนาะว่ามันเบิดทีเดียวเห็นเบิดสวนเขาเลยวันนี้เขาสิไปถ่ายทางคันไดทางเขาย่างขึ้นหลังบ้านเขานอนดิมาเบิ่งเขาสิถ่ายเบิ่งนี่นี่ย่างมานี่แล้วนี่บัดนี้คุณทางคันไดเขาก็บ่ธรรมดาได้นี่คุณทางคันไดก็ใส่บักพริกเบิดเลยพี่น้องพุ่นเอขึ้นมาปุ๊บบัดนี้เขามาเบิ่งทางไก่ว่าเขาสิถ่ายอย่างเดียวคุณมาเบิ่งเบิดสวนเขานี่นี่นี่สวนเขาสิประมาณนี้พี่น้องเบิดสวนเขาแล้วนี่คุณให้เบิ่งอันนั้นเฮือนเก็บของมันน้อยๆอยู่ไกลๆพุ่นข้างนี้นี่ข้างทางขาวๆนี่ก็เป็นภาคซ้ายมืออันนี้ทางนี้ก็ขวามือภาคนี้นะนี่บ่มีฮอตตังกีงกาดอยู่บัดนี้นี่ประมาณนี้เป็นภาพรวมพี่น้องเนี่ยในภาพรวมสวนเฮาที่สิละประมาณนี้นี่ภาพรวมของสวนเฮานี่เบิ่งภาพรวมทางไก่สวนเฮานี่พี่น้องให้เบิ่งทางไก่พุ่นนะอันเฮือนขาวๆน้อยๆนั่นแม่นอันน่ะไว้เก็บเครื่องเฮาเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องรีวิวสวนหลังบ้านให้เบิ่งหลังจากเฮาไปพักร้อนมาสามอาทิตย์แล้วเนาะผลผลิตก็ใหญ่เบิดละคือเฮาได้เว้าไปนะงามเบิดทุกอย่างเนาะขอมกขอบใจใน เอฟ ซี ที่เข้าติดตามชมอัน Savang Channel เฮาเนาะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคุณให้เบิ่งโอ้